กลับมากลับมาค่ะ ทำอะไรคะ ดึงแมสขึ้นด้วยถูกต้อง เอาไป ไปทางโน้นลูก
คือฉันจะดูเพราะว่า ตัวน้ำตัวน้ำพ่อ
ฮะ
ตัวน้ำพ่ออ่ะ
ไม่ต้อง ไปเลยแม่อยู่ไป
ตัวน้ำพ่อ
ไปได้ยัง ไปอ่ะยกมานี่ยกข้ามนี่มานี่ มาเร็วมา
เน
อ่ะยกข้ามมา
ไม่ไป
หื
คน
โอเคยกไปได้ไหม
อัน คน
ข้ามนะข้ามนะอ่ะเดี๋ยวแม่ยกให้อันนี้หนูข้ามไปก่อน ไม่ต้องเหยียบดินนะ
คน นะ
กดไปข้ามไปข้ามข้าม
จะข้าม
เพราะว่ามันแฉะเนาะ
ข้าม
แม่ก็ข้ามเหมือนกันมันแฉะลูกไป
เธอทำไม่ดี
เอาไป ไปเลยไปเลย
แล้วพ่อมา
ฮะ ไปเร็วไปเร็วอ่ะน้องอ่ะเล่นให้น้องดูไป ไปเร็วเร็ว
ฉัน
อ่ะไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวค่ะ ไปเลย
น้ำพ่อ
ฮะ พ่อน้องพ่อน้องไม่ต้องกลัว เหมือนน้องพั้นช์น่ะ พ่อน้องพั้นช์น่ะ เหมือนกันลูกป่ะ <laughs> กี่เดือนแล้วคะ
8 เดือนครับผม
โอ้ อ่ะเลี้ยวมาเลี้ยวกลับมาค่ะ ไม่ชนลูก อ่ะ เลี้ยวอ้อมเลย อ่ะไปเลยค่ะ ไปถึงโน่นนะ ถึงโน่นแล้วกลับมานะ
ฮัลโหล
ไม่ต้องกลัว พ่อไม่ได้ทำอะไรค่ะ
เหมือนกันนะ
เหมือนพ่อพั้นช์อ่ะ ใจดีเหมือนกันเลย
ไปไหม
ใจดีเหมือนกันเลยค่ะ ใจดีเหมือนพ่อพั้นช์เลยป่ะป่ะป่ะ
ไป
วิ่งไป อ่ะแล้วกลับมานะ แล้วกลับมานะ กลับมา โอ้ เลี้ยวเลี้ยวเลยค่ะ หนูเลี้ยวเลยลูก เลี้ยวเลยค่ะ อะไรคะ
ค่ะ แล้วพ่อ
ใช่
เดินไปแล้วพ่อ
ใช่ค่ะ ใจดี ใจดีเหมือนพ่อน้องพั้นช์เลย
อยู่ห้องฉัน
ใช่ค่ะ
นั่นคือค่ะอันนี้
ฮะ
อันนี้
ไปนั่งชิงช้าเหรอ เอาไป เอาไปไป
นั่นคืออะไร นั่นคืออะไร
<laughs> ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม หมุนแล้วหมุนแล้ว
แม่อยู่แม่นี่
ฮะ อ่ะเร็วเร็ว ขึ้นได้ไหม โยกเลยเหรอ ว้าย อะไรอ่ะ น้องพั้นช์เจออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้ย อุ้ยระวังมันชนนะ ได้ไหม โอ้ยหมุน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  เวียนหัวแล้วเวียนหัวแล้ว เวียนหัวแล้ว ฮะ อะไรนะคะ
เราจะเล่น
ใช่น้องเดินเล่นถูกต้อง
จับได้แล้ว
อืม
โอ้
โอ
ย ทำแม่
้
เอาเวลา
โอ้ย
เอาเวลา
เอาแมสหลุดแมสหลุด
เอา โอ้
แมสหลุด
ย
แมสหลุดไหมดึงแมสขึ้นด้วย โอ้โห ดู ยกขาอย่างนี้เลยเหรอ ไป ขี่สกูตเตอร์ดีกว่า
มัน นะ เอาอะไร
ดู ดู ว้าย
น้ำปีดี
อ่ะไปไหนแล้วอ่ะขี่สกูตเตอร์ไปดูซิเร็วเร็วเร็ว ไปรอบนึงขี่สกูตเตอร์ไปทางโน้น
ไม่เป็น เอาดิ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็วเร็ว แม่เคยเห็น
ไหน
สกูตเตอร์เธอล่ะ
เร็วมาก
โอเค
เร็ว
ไปไปไป เอาไป
ไป
โอเคไป เอาเร็วเร็วเร็ว ไปทางไหน ไปโน่นเลยเหรอ เอามากินน้ำก่อนกินน้ำไปทางนี้ทางนี้นี่
ว้าย
<laughs> โอ้ พักเหรอ
อะไร เสียเอาละ เสียเอาละ
ไปบาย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 ก่อน
เสียเอาละ
ฮะ
เสียเอาละ
ไม้ไงคะ
มาอะไร นั่นน้องบีบีมาเด็ก
โน่นวาคิวนุ่น
ไม่รู้สิ
วาคิวเปล่า ใช่ไหม ไม่ใช่พี่ซิลินอ๋อ พี่ซิลินมาแล้วไปบายบายก่อนบายบายก่อน
พี่จีนเอาแหละ
บายบายก่อนอ่ะบายบายก่อนนี่นี่นี่บายบายนี่บายบายด้วย
ว้า
โอ้ย เร็ว
มันเกิดเลย
บาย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 อะไรคะฮะ
มันเกิดเนาะ มันเกิด มันตัวหรอ
กลัวใคร
มันตัวเนี่ย
โอ้ย ไปแม่
มันจับ
พี่ซิลินจะกลัวทำไมลูก
มันตัว
บาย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 
มันจับมาเร็ว
ไป
บ๊ายบาย